이해하고 싶어, 숨에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어. 이어폰을 꼈 어.
คือแบบว่าหน่อยชอบกินกล้วยอะค่ะกินกล้วยอะค่ะ
เอาเมื่อกี้เห็นบอกว่าซื้อพุดดิ้งมาแค่สองอัน
มันไม่ใช่ไง
เห็นคนเขาหยิบ
เข้าใจปะ เมื่อกี้เว้ยทีแรกอะคือหยิบมาสองอันก็คือสองรสนี้ใช่ไหมมันจะออกแบบเหลืองๆอะเออเราไม่รู้มันเป็นรสอะไรเป็นคาราเมลหรืออะไรทุกอย่างแต่เนี้ยช็อกโกแลตแน่ๆแต่เชื่อไหมลูกค้าที่เข้ามาแบบสี่ห้าคนอะคือหยิบรสเนี้ยหมดเลยเว้ยมันเลยรู้สึกแบบข้องใจอะ ไม่ซื้อไม่ได้ปะวะต้องซื้อ
พี่คิดว่ามันเป็นอะไรอะเดาก่อนเดาก่อน
พี่คิดว่า อันน่าจะเป็นรสพุดดิ้งไข่ อันนี้เป็นช็อกโกแลต
แต่เมื่อกี้เราดูคือข้างใต้มันมีบ๊วยนะ มันเหมือนบ๊วยนะ ลองลองดู
เออไม่รู้ว่ะ
เนี่ยมันมีเป็นเม็ดเม็ดเหมือนบ๊วย แต่อันเนี้ยคือพุดดิ้งไข่คาราเมล
เออไม่รู้ว่ะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะเราเดินมาเราก็จะกระหายมาก
หมูแค่ขยับ
เราต้องมาลองอันนี้อันนี้มันจะเป็นนมใช่ไหมที่ที่หน่อยบอกปกติเราไปเกาหลีใช่ป่ะมันจะเป็นรสนมรสกล้วยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นรสลิ้นจี่กับพีชเดี๋ยวจะมาลองอันนี้ กล่องละสี่สิบสามนะจะบอก ไม่ได้ถูกนะเว้ย แต่เราแบบ เรามาแล้วว่า เราต้องลองป่ะ
เรามาแล้วอะ เปิดช่วงใหม่ได้เลยนะ ช่วงเรามาแล้วอะ
อืม มึง สูบใกล้ๆ ให้เห็นนะกล่อง เพื่อนๆคือดี มันจะแบบหอมลิ้นจี่เว้ยคือไม่ค่อยออกพีชนะแต่ว่าหอมลิ้นจี่ก็ไม่ค่อยหวานด้วย
เพราะปกติเราจะกินแค่อะไรนะ เราจะกินแค่กล้วยกับสตรอเบอรี่ที่เคยกิน
ใช่ปกติเราเคยกินรสกล้วยกับสตรอเบอรี่แต่ว่ากล้วยเนี่ยคือ the best ของนมเกาหลีอยู่แล้วอันนั้นคือต้องให้เขาจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยบอกเลยว่าไม่เคยลองแล้วสี่สิบสามบาทก็อืม นิดนึงนิดนึง ดูดเดี๋ยวจะดูดให้กล่องฟีบเลยนะคะเนี่ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ให้พักเลยเหรอ
เราจะพักทำไม เอางี้ดีกว่าในสามอันเนี้ยอยากลองอันไหนก่อน
อันที่มันต้องเป็นเป็นแบบว่า ไอตัวเนี้ยเราต้องเก็บไว้ที่หลังเพราะว่าเราไม่เราเห็นคนหยิบเยอะแต่เราอยากเราไม่รู้มันคืออะไรเราเก็บไว้ก่อนเราต้องลองที่เราคิดว่าน่าจะใช่
เออ งั้น เราเลือกก่อนเออเราเลือกอันนี้ก่อนอันแรกนะสีมันจะเข้มๆ อันนี้ขวดละสี่สิบห้าป่ะเอ้ยสี่สิบเก้าอันนี้สี่สิบเก้าบาทจะสี่สิบเก้าทำไมอีกบาทนึงก็ห้าสิบแล้วอะ เออเราลองอันนี้ก่อนนะ ลองชิมข้างบนก่อนนิดนึง เมือง
อะไร
พูดเลย
คาราเมล
รสกล้วย
เอา
ไอ้โบดมึงไม่ใช่คาราเมลกล้วย
อ่ะแสดงว่าเมื่อกี้คือคาราเมลแน่เลย
นี่อ่ะเดี๋ยวเราตักให้ติดช็อกโกแลตด้วยนะคะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยเพื่อนๆดูนะ
โอ้กลิ่นกลิ่นกล้วยกลิ่นกล้วยมามาก เออ
ทำไม
อยากให้โทรอยากให้โทรศัพท์ของคุณมีกลิ่น
บอกเลยแล้วดูนะดูเนื้อดู texture ดู texture คุณดู มีความแบบอืม หนึ่งนะ มึงคืออร่อย คือพอเป็นกล้วยกับช็อกโกแลตแล้วคือมันเข้าอยู่แล้วอะ
เหลือให้ด้วยนะแม่ ซื้อมาอย่างละรส
อืม
<laughs> รสละรสละขวด
มึงอร่อยอันเนี้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ผิดหวังอันนี้ไม่ผิดหวัง รสกล้วยผิดเลยไม่ใช่คาราเมลคราวนี้มาดูรสที่สองอันเนี้ย standard อยู่แล้ว รสอะไรอะช็อกโกแลตใช่ปะ
ต้องดมกลิ่นกันเลย
มึง
แรงขนาดนี้
โกโก้ very strong โกโก้ very very strong นี่ มันก็โออยู่นะ เอาจริงๆนะ
ว่า
texture อันเนี้ยจะแน่นกว่าอันนี้อันนี้คือมันจะนุ่มกว่าอันนี้คือจะแน่น แล้วก็โกโก้อร่อยคือไม่หวานไม่หวานเกินอันนี้ไม่หวานเกิน
อันนี้ไม่มีก้นใช่ปะ
ไม่มีก้นหว่ะ คือมันเป็นโกโก้เพื่อนๆค่ะแล้วเราก็มาถึงขวดสุดท้ายนะคะเป็นไฮไลท์
ไปเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ต้องเรียกว่าให้เพื่อนๆกด
ไฮไลท์
pause ไว้ก่อนแล้วให้เพื่อนๆลงไปเมนใต้คอมเมนต์ว่าเพื่อนๆคิดว่าไอ้รสนี้คือรสอะไร เนาะคล้ายๆกับไอ้นี่เลยอ่ะ
เอ้ย มึง
ฮะ
พูดเลยอีเนี่ยเขย่าแทบตายไม่ไปไหนเลยอ่ะอีนี่คว่ำขวดแป๊บเดียว
ทำไมอ่ะ
ปึ้งเห็นนะ
อ้าว
แสดงว่ามันต้องแบบโคตรนุ่มเว้ยมันถึงเป็นอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลอง
อ๋อไม่ใช่มาละลายใช่ไหม
คิดว่ามันจะไม่ได้ละลายคิดว่ามันน่าจะ
พี่เดาว่าเป็นอะไร อ่ะดมแล้วแหละ
พูดเลย ชัดเลย
บวย
กินไข่
<laughs> เอาเหรอ
มือไข่แรงมาก โอ้โห ทุกคนดูดิดูใกล้ๆ
เล่นเล่นเล่น
นุ่มมากไม่แปลกใจที่คว่ำขวดแล้วมันไหลเลยอะ เอาตรงๆนะ
อืม
คือมันคือไข่เลยอะมันเหมือนอัม อัมจะพูดยังไงดีอะมันเหมือนแบบไข่ใส่น้ำตาลอะ
ก็คือพุดดิ้งไข่
<laughs> นั่นแหละ แต่ประเด็นคือทุกคนที่เข้ามาคือหยิบอันนี้หมดเลยอะคือมันนุ่มนะ
กินถึงก้นหรือยังไอ้ก้นก้นเม็ดเม็ดคืออะไร
รสชาติมันเหมือนชาว่ะทีรามิสุหรอหรืออะไร บอกไม่ถูกว่ะ อ่ะเอาเป็นว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่ชอบกินมันคงนุ่มอร่อยจริงแหละ ในสามขวดนี้ ที่ชอบนะ ให้เราโหวตนะ
อืม
สำหรับตัวไหนเองเนี่ยชอบอันนี้ รสกล้วยช็อกโกแลตเพราะว่าเป็นคนชอบกินกล้วยอยู่แล้วคือ คือแบบว่าหน่อยแบบชอบกินกล้วยอะค่ะ คือเป็นคนชอบกินกล้วย
พูด พูดไทยให้ชัดค่ะ
คือแบบว่าหน่อยชอบกินกล้วยอะค่ะ เออชอบรสกล้วยชอบรสกล้วยส่วนเพื่อนๆบางคนอาจจะชอบรสนี้เพราะจริงๆนะเมื่อกี้สามสี่คนที่เข้าไปในร้านนะเนาะโซคือเราจะเห็นเลยว่าทุกคนจะหยิบอันนี้หมดแล้วคนนึงไม่มีใครหยิบขวดเดียวนะหยิบสามขวดห้าขวดหกขวดคือจะหยิบอันนี้หมดก็อาจจะเป็นรสที่แบบขายดีที่สุดเนาะเพราะว่าที่แช่ในตู้มันก็เยอะสุดอะ
อืมโอเค เราจะมาดู skill การปิดคลิปของเจ้าของช่องกันนะคะ
เพื่อนๆคะ กินหวานเยอะเกินไปเจ็บคอ เพื่อนๆคะ ถ้าคนไหนนะคะ ชอบคลิปวันนี้ที่ไหนพาไปเที่ยวเนี่ย แล้วก็ไปดูเกี่ยวกับอาหารเกาหลีเนี่ยนะคะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้หน่อยด้วยนะคะติดตามมาได้เลยทางด้านล่างเดี๋ยวจะขึ้นให้
อืม
ใครอยากจะดูคลิปต่อไป กดตรงนี้ ใครอยากจะดู playlist ต่อไปกดตรงนี้ กดติดตามตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ
ใช่ค่ะ กดง่ายค่ะ จิ้มเลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ จิ้มค่ะ ติดตาม จิ้มจิ้มจิ้มตรงนี้ค่ะ
จิบจิบ
จิ้มกล้วยรสกล้วยอร่อยสำหรับกูอ่ะมึงลองชิม
ขายของเก่ง